ข่าวด่วนนะทุกคน บ้านฮักน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง รวมใจกันแชร์ แรงรักพระอภัยมณี ตอนนี้ติด 3 ในมาแรง YouTube ประเทศไทยแล้วนะครับ เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยครับทุกคนก่อนอื่นเลยนะครับ อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยต้องขอชื่นชมเนาะสำหรับนักร้องศิลปินที่ร้องเพลงแรงรักพระอภัยมณีครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมิวรัชดาพรน้องก้อยชลินีครับ น้องออฟสุรพลครับ และผู้อำนวยการผลิตนั่นก็คือบอสโจยมนินครับ แล้วก็ผ่านไม่ได้เลยคือคนแต่งนั่นก็คืออาจารย์ตั้มนครินทร์ครับ ที่ต้องบอกว่าแต่งเพลงนี้ได้เพราะมากๆ แต่นอกเหนือไปจากนั้นครับทุกคนนะครับ ตอนนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้ไปเห็นตามกลุ่มบ้านฮักของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนที่ช่วยกันปั่นวิวนะครับ แล้วก็ช่วยกันดันเพลงนี้กันแบบโอ้โห แชร์กันเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ รวมถึงวันนี้อุ้มอิ้มได้เห็นพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำนะครับ ได้มีการออกมาโพสต์เนี่ยประมาณว่าคิดอะไรไม่ออก ก็แชร์โพสต์บอสโจก็ได้นะครับ เพราะว่าวง 1 แล้วก็วง 2 เนี่ยก็คือองค์กรเดียวกันนะครับ ช่วยกันแชร์ เพราะว่าขนาด FC แฟนคลับเนี่ยเขายังมาช่วยแชร์เลยนะครับ นี่คือข้อความครับทุกคนที่พี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำเนี่ยได้มีการโพสต์เอาไว้ อันนี้เอ๊ะนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอุ้มมองว่าที่พี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำเนี่ยก็ออกมาโพสต์แบบนี้ก็ถูกแล้วจริงๆ คนในองค์กร หรือว่าศิลปินต่างๆ ที่อยู่ในองค์กรเนี่ยก็ควรที่จะแชร์ผลงานของศิลปินที่อยู่ในค่ายเดียวกันนะครับทุกคนอันนี้ก็ถือว่าไม่ว่าจะเป็นวงการหมอลำก็แล้วแต่แต่วงการอื่นก็เป็นเหมือนกันทุกคนก็สมควรที่จะแชร์ออกไป เพราะว่าทำให้องค์กรของตัวเองเนี่ยเจริญขึ้นไปนั่นเองครับทุกคน และวันนี้ต้องขอชื่นชมเลยนะครับสำหรับ FC แฟนคลับ แล้วก็บ้านฮักของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับ รวมถึงแฟนเพจอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเองด้วยที่มาแชร์เพลงนี้ออกไปนะครับ ซึ่งนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าคนมากดไลค์กดแชร์กันเยอะมากๆ ด้วยคุณภาพต่างๆ ด้วยเลยครับทุกคนที่เพลงนี้ทำออกมาเอาไว้ได้ดีมากๆ กลมกล่อมมากๆ ถ้าทานอาหารเนี่ยก็เป็นอาหารที่อร่อยเลิศรสนะครับทุกคนอย่างเสียงของพระเอกออฟสุรพลนะครับน้องออฟเนาะหมอลำไอดอลแล้วก็ทางด้านน้องก้อยชลินีครับทุกคนเสียงแบบโอ้โหสูงพุ่งปรี๊ดแล้วก็สูงได้เพราะครับ แล้วก็น้องออฟสุรพลเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหเป็นแชมป์หมอลำไอดอลอ่ะเสียงไม่ต้องพูดถึงเข้ากับเพลงนี้มากๆเลยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะเลยตัวเด่นตัวปังของเราก็คือน้องหมิวรัชดาพรนะครับที่ทำให้เพลงนี้เนี่ยต้องโอ้โหมาอยู่ในเวอร์ชั่นห้องอัดเลยก็ว่าได้ครับ และนางยักษ์ที่ได้ใจ FC แฟนคลับอุ๋งอิงเนี่ยก็คือนางยักษ์เนี่ยได้ออกมาพูดคลิปหนึ่งนะครับในช่วงที่น่าจะเป็นเดือนที่ผ่านมาครับน้องหมิวก็พูดถึงอุ๋งอิงดีมากๆเลยว่าน้องก็คือบอสน้อย น้องคือบอสวง1แล้วก็บอสวง2นะครับทุกคนนี่คือทัศนคติของน้องหมิวรัชดาพรที่ได้เปิดเผยออกมานะครับท่ามกลาง FC แฟนคลับที่เข้าไปโอ้โหชื่นชมน้องหมิวเยอะมากๆเลยจนทำให้ตอนนี้เนี่ยได้ใจนะครับ FC แฟนคลับของอุ๋งอิงแล้วก็ FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจนทำให้วันนี้เกิดเป็นปรากฏการณ์ครับทุกคนเนาะตอนนี้หลายคนรวมใจกันแชร์ครับรวมถึง FC แฟนคลับของน้องหมิวรัชดาพรเองครับที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนในช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับต่างชื่นชมครับทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็น FC ของน้องก้อยเชลินีเองนะครับที่เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันครับทุกคนคือเป็นการรวมใจกันครั้งใหญ่ครับแต่บอกเลยนะครับว่าวันนี้ มีโหนกระแสที่เข้ามาแบบว่าปล่อยมาเมื่อวานนี้นะทุกคนแล้วก็ยอดวิวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็มารอลุ้นกันว่าจะขึ้น1ในมาแรงได้หรือเปล่าหรือจะขึ้นเป็น2ในมาแรงได้หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยอุ้มอิ้มเนี่ยอยากให้ขึ้นเป็นอันดับ2ก็ยังดีเนาะทุกคนอันดับ2แม้ว่าไม่ได้อันดับ1แต่ถ้า1นี่คือแบบโอ้โหยกนิ้วให้เลยนะอยากให้ได้1ในมาแรงจริงๆสำหรับเพลงนี้ซึ่งบอกว่าเป็นเพลงคุณภาพแล้วก็ถือว่าเป็นเพลงที่แจ้งเกิดของน้องหมิวรัชดาพรน้องก้อยชลินีแล้วก็น้องออฟสุรพลเลยก็ว่าได้ครับทุกคนเพลงนี้เพราะมากแล้วก็เชื่อว่าวงการหมอลำตอนนี้เนี่ยกำลังจะเอาไปเคาะแล้วก็กำลังจะไปทำโชว์กันหลายๆวงเลยเหมือนเราเห็นวงประถมใช่ไหมทุกคนประถมบันเทิงศิลป์เนาะที่ได้ทำโชว์นี้ออกมาเห็นไหมครับทุกคนเป็นการเกื้อกูลกันเนาะวงการหมอลำครับนะอันนี้น่ารักมากๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของอิมเองเนี่ยก็ขอส่งกำลังใจนะครับไปให้ทีมงานทุกๆคนเลยนะครับไล่เรียงมาเลยตั้งแต่ ทีมงานถ่ายทำเลยเนาะเบื้องหลังคอสตูมต่างๆน้ำเพชรสตูดิโอนะครับแล้วก็ผู้อำนวยการผลิตอย่างบอสโจยมนินเองอันนี้หลักๆหรือสำคัญมากๆถ้าไม่มีบอสโจเนี่ยก็ไม่มีเพลงนี้ออกมาอย่างแน่นอนแล้วก็คนแต่งนะครับนั่นคืออาจารย์ตั้มนครินทร์ครับซึ่งต้องบอกว่าโหแต่งเอาไว้ได้ดีมากๆนะครับแต่งดีแต่งเพราะมากๆเลยสำหรับอาจารย์ตั้มครับทุกคนแล้วก็อีกหนึ่งคนเลยนั่นก็คือ แฟนคลับนะครับอันนี้ทิ้งไม่ได้เลยนั่นคือแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมถึงแฟนคลับของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยครับทุกคนที่วันนี้ ร่วมใจกันครับทุกคนเชียร์นางยักษ์นะครับทุกคนแล้วก็ทำให้เพลงนี้เนี่ยโอ้โหออกมาแบบนะครับสวยงามมากๆครับไม่ว่าจะเป็นตอนแรกเลยเนาะ5ชั่วโมงเนี่ยก็ติดประมาณ27ในมาแรงแล้วแล้วก็ไต่เข้ามาเรื่อยๆนะครับไต่มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนตอนนี้โอ้โหทะลุ3ในมาแรงในหมวดหมู่ทั่วไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหมวดหมู่เพลงเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าจะขึ้นนะครับจะขึ้นทะยานไปสู่นะครับ1ในมาแรงได้หรือเปล่าครับทุกคนแต่ว่าโอ้โหช่วงนี้คือแต่ละค่ายเพลงก็คือปล่อยออกมาแบบรัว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 เลยทีเดียวครับทุกคนแล้วก็แต่ละเพลงก็คือแรงทั้งนั้นเลยแล้วก็วงการหมอลำเนี่ยนะครับทุกคนต้องให้เขาจริงๆนะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับเวลาปล่อยเพลงไหนออกมานี่ติดมาแรงทุกเพลงแล้วก็สร้างปรากฏการณ์จริงๆนะครับให้กับวงการหมอลำเนาะทุกคนกับการปล่อยเพลงหมอลำออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนแรงรักพระอภัยมณีปังมาก กลมกล่อมนะครับแล้วก็เพราะมากๆจริงๆครับทุกคนเพราะพริ้งมากๆนะครับโดยเฉพาะท่อนของหมิวนะครับแล้วก็โอ้โหปล่อยเต็มน้องก็ปล่อยเต็มจริงๆครับนี่เป็นเวอร์ชันห้องอัดเนาะเป็นขนาดเป็นเวอร์ชันห้องอัดคือแบบ นะครับยังออกมาขนาดนี้เลยก็อยากรอดูโชว์แล้วอยากเห็นก้อยอยากเห็นเพลงออฟสุรพลนะครับที่จะมาร้องบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์อยากเห็นจริงๆนะครับแล้วก็วันนี้นะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์มาแสดงที่กรุงเทพมหานครด้วยก็ขอให้ ปลอดฝนนะแต่ตอนนี้อยู่ใกล้ๆที่อุ้มอิมก็โอ้โหเหมือนฝนจะตกแล้วตอนนี้นะครับทุกคนเห็นไหม ก็ขอให้ปลอดฝนแล้วก็ขอให้วีคแตกนะครับวันนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์อย่างที่บอกว่าโอ้โหงานแน่นจริงๆแล้วก็เป๊ะจริงๆนะครับเนาะแล้วเปิดฤดูกาลมาแบบ ยังไม่ถึงเดือนนะทุกคน อลังการขนาดนี้นะครับเนาะปังมากๆจริงๆนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับฟังเพลงนี้แล้วอินหรือเปล่าแต่อิ่มคือแบบร้องไห้กับนางยักษ์จริงๆนะ <laughs> ร้องไห้กับนางยักษ์สงสารนางยักษ์ครับทุกคนเนาะก็อย่างที่บอกว่านางเงือก ก็ไม่ได้เป็นคน นางยักษ์ก็ไม่ได้เป็นคนแต่สิ่งที่พระอภัยมณีเนี่ยเขาเลือกเพราะว่านางยักษ์เนี่ยไปโกหกเขาว่า ตัวเองไม่ใช่ยักษ์นะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนสวยแล้วก็หลอกเขาไปอยู่ในถ้ำจนมีลูกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับทางด้าน นางยักษ์เนี่ยก็เลยแบบนะครับเนาะก็เลยแบบโอ้โหใจสลายเลยเมื่อพระอภัยมณีเป่าปี่นะครับนะสุดยอดมากๆเลยนะครับสำหรับ วรรณคดีเรื่องนี้นะครับแล้วก็น้องทั้ง3คือถ่ายทอดออกมาได้โคตรดีต้องบอกแบบนี้เลยนะครับปังมากนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากพ่อๆแม่ๆดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะคะ